สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BOOKERPOD กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนเนี่ยเราได้พาไปทำความรู้จักถึงความหมายและก็เรื่องราวของดาวมฤตยูในภพต่างๆของดวงชะตาในตอนแรกไปแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของดาวมฤตยูที่สถิตในราศีต่างๆของดวงชะตากันต่อค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าการที่มีดาวมฤตยูไปสถิตในราศีต่างๆเนี่ยจะมีผลแตกต่างกันอย่างไรกับดวงชะตาของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มทำความเข้าใจกับมฤตยูที่สถิตในทวาทศราศีโดยเริ่มจากราศีแรกกันเลยค่ะ ตามตำรานะคะ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า ดาวมฤตยูเนี่ยหากสถิตในราศีเมษนะคะ จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นบุคคลที่เข้มแข็งจริงจัง แน่นอน พูดเร็วแล้วก็พูดไปด้วยความไม่ได้ไตร่ตรองนะคะทำนองว่าเป็นคนขวานผ่าซาก จิตใจรวดเร็วกำลังใจเข้มแข็ง เป็นคนเจ้าความคิดช่างประดิษฐ์ รักอิสรภาพ ฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งนะคะ จะทำให้เกิดการโต้แย้งแล้วก็เกิดบาดหมางกันขึ้นได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ดาวมฤตยูนะคะ หากสถิตในราศีพฤษภ ถ้าหากไม่มีดาวอื่นช่วยจะทำให้เกิดผลเสียในเรื่องการเงิน เกิดการสูญเสียโดยไม่รู้ตัว จะมีโชคแบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ถ้าได้มีกระแสสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์ดีจากดาวเคราะห์อื่นเนี่ย ก็อาจจะทำให้กิจการเนี่ยดำเนินไปด้วยดีได้นะคะ เพราะว่าความสามารถของเจ้าชะตาเองค่ะ ต่อมานะคะ หากมฤตยูเนี่ยสถิตในราศีเมถุนนะคะ จะเป็นคนที่เจ้าความคิดค่ะ มีความคิดพิสดารนะคะ เช่นชอบคิดออกนอกลู่นอกทาง และมักจะสนใจในวิชาไสยศาสตร์ค่ะ ถ้าหากว่าได้รับกระแสสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์ดีจากดาวเคราะห์อื่นเนี่ย จะทำให้มีความสามารถอย่างลึกซึ้งในศาสตร์นี้นะคะ หรือว่าทางวิทยาศาสตร์ก็ได้ค่ะ มีความสนใจในด้านวรรณคดี มีสัญชาตญาณในการประดิษฐ์คิดค้น ชอบท่องเที่ยวนะคะ แต่หากว่ามีโยกเกณฑ์ที่ร้ายกับดาวอื่นเนี่ย จะทำให้เกิดอุปสรรคในการศึกษา ไม่ลงรอยกับพี่น้องค่ะ ต่อมานะคะ หากว่ามีดาวมฤตยูในราศีกรกฎนะคะ จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเกิดความนึกคิด ความรู้สึกรวดเร็ว มีความยุ่งยากในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพเนี่ยก็มักจะพบกับอุปสรรคนะคะ และก็มีความสนใจในสิ่งลี้ลับค่ะ ต่อมาค่ะ ผู้ที่มีดาวมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะคะ จะทำให้เกิดความยุ่งยากในเรื่องของความรักค่ะ มีความรักที่ไม่แน่นอนนะคะ เดือดร้อนเรื่องบุตร แล้วก็หากได้รับกระแสสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์ที่ดีกับดาวอื่นเนี่ย จะช่วยให้เจ้าชะตาเนี่ยได้พบกับความสำเร็จสมหมายตามที่มุ่งหวังไว้เนี่ยอย่างมหัศจรรย์เลยนะคะ ต่อมาค่ะหากมฤตยูเนี่ยอยู่ในราศีกันนะคะ ผู้นั้นเนี่ยจะประสบกับอุปสรรคในเรื่องของการประกอบอาชีพ บริวารหรือว่าคนใช้เนี่ยก็มักจะก่อความยุ่งยากให้ เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความคิดมักใหญ่ใฝ่สูงนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เป็นเหตุให้ตัวเนี่ยต้องได้รับความเดือดร้อน ถ้าได้รับกระแสสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์ดีจากดาวอื่นนะคะ จะทำให้เป็นผู้มีความสามารถในด้านงานติดต่อ งานเกี่ยวกับการบริการสาธารณะ หรือทำงานในด้านวิทยาศาสตร์ ศิลปะ เคมีวิทยา ถ้ามฤตยูในตำแหน่งนี้เนี่ยได้รับกระแสเบียนโดยเป็นโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวอื่นเนี่ยจะได้การติฉินนินทาวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชน ประชาชนเนี่ยจะไม่เป็นมิตรด้วยนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่มีดาวมฤตยูอยู่ในราศีตุลนะคะ จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีศัตรูคู่แข่งขันด้วยเสมอค่ะ มักจะมีการขัดแย้งในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ บาดหมางในเรื่องครอบครัว การแต่งงานเนี่ยมักจะไม่ได้กระทำโดยการไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะคะ เป็นการกระทำแบบรีบด่วน ผลสุดท้ายเนี่ยก็ต้องพบกับความแตกแยกนะคะ แต่ถ้าได้รับกระแสสัมพันธ์ดีจากดาวอื่นเนี่ย ผลดังกล่าวเนี่ยก็จะทุเลาไปนะคะ ส่วนผู้ที่มีดาวมฤตยูในราศีพิจิกนะคะ จะทำให้มีกำลังใจเข้มแข็งค่ะ มีอำนาจจิตในทางสมาธิ เชื่อตนเองมากจนเกินไป แล้วก็มักจะทำอะไรชนิดแตกหักนะคะ หากมีดาวอื่นเนี่ยส่งกระแสสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์ที่ดีเนี่ยก็จะทำให้บังเกิดชวนะไหวพริบเฉียบแหลม มีสติปัญญาอย่างรู้ในเหตุการณ์ต่างๆ มีความเด็ดขาด แสดงถึงสภาพที่ขัดขืนนะคะ ในเมื่อความคิดเห็นเนี่ยไม่ลงรอยกันนะคะ ก็มักจะก่อการทะเลาะวิวาทขึ้นนะคะ ถ้าหากได้รับกระแสสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวเคราะห์อื่นเนี่ย โดยเฉพาะพวกบาปเคราะห์นะคะ จะทำให้ได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุ โดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวมาก่อนค่ะ ต่อมานะคะ หากมีดาวมฤตยูเนี่ยในราศีธนูนะคะ ผู้นั้นเนี่ยจะเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในเรื่องของศาสนาแล้วก็พิธีการอย่างแน่นแฟ้นนะคะ มีมโนมยิทธิ เพิ่มพูนในทางประดิษฐ์คิดค้น ชอบเดินทางไกล หากได้รับกระแสสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์กับดาวอื่นนะคะ ก็จะเพิ่มพูนทางมีจิตใจสูง มีการเสริมสร้าง และก็การศึกษาในชั้นสูงนะคะ แต่หากมีกระแสสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวอื่นเนี่ย ก็จะทำให้เกิดผลตรงข้ามนะคะ ทำให้จิตใจเนี่ยได้รับความยุ่งยากต่างๆ รวมถึงเรื่องของการครองเรือนด้วยค่ะสำหรับผู้ที่มีดาวมฤตยูในราศีมังกรนะคะ จะทำให้เกิดความคิดความเคร่งขรึม เงียบสงบ เป็นคนมีใจใฝ่สูง หนักแน่นและภาคเพียร ชีวิตเบื้องต้นเนี่ยมักจะพลัดพรากจากบิดามารดานะคะ ถ้าหากได้รับกระแสสัมพันธ์เป็นโยคดีกับดาวอื่น จะช่วยให้สำเร็จผลดีในเรื่องการงาน ทำให้ได้รับตำแหน่งสูง มีอำนาจรับผิดชอบ และมีอาชีพพิเศษนะคะ เช่นงานในด้านการไฟฟ้า โรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นนะคะ ถ้าหากได้รับกระแสเบียนจากดาวเคราะห์อื่นในทางเป็นโยคเกณฑ์ร้าย จะทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงการงานบ่อย มีเรื่องไม่ลงรอยกับผู้ใหญ่ เกิดความยุ่งยากในหน้าที่การงาน และได้รับการติเตียนจากประชาชนค่ะ สำหรับผู้ที่มีมฤตยูในราศีกุมนะคะ จะทำให้มีความสามารถพิเศษในด้านการศึกษา มีความทรงจำดี เป็นคนเจ้าความคิดในทางริเริ่ม มีความคิดในทางประดิษฐ์ค้นคว้า สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เหมาะสมในการทำงานใหญ่ๆนะคะ ถ้าได้รับกระแสสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์ที่ดีกับดาวเคราะห์อื่นเนี่ย จะได้รับผลดีในการสังคมและก็การสมรสนะคะ แต่ถ้าได้รับผลสัมพันธ์เป็นโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวอื่นเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความลำบากไม่ราบรื่นค่ะ สุดท้ายนะคะ หากมฤตยูเนี่ยอยู่ในราศีมีนนะคะ ผู้นั้นเนี่ยจะฝังใจในเรื่องลัทธิ เลื่อมใสในเรื่องศาสนานะคะ สนใจในวิชาลี้ลับ อันเกี่ยวกับอำนาจจิตนะคะ ชอบนึกฝันแล้วก็คิดค้นเกี่ยวกับธรรมชาติ หากได้รับกระแสเบียนเป็นโยกร้ายจากดาวอื่นเนี่ยจะทำให้เกิดความยุ่งยาก มักมีเรื่องผิดใจกับผู้อื่น ขาดการสังคม ไม่ได้รับความเห็นใจจากผู้ใด ประสบโชคร้ายแล้วก็การเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของดาวมฤตยูในดวงชะตาตอนสุดท้ายนะคะ แต่เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยยังมีอีกมากมายเลยนะคะ ใน EP ต่อไปเรามารอลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าเราจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอะไร หรือจะเป็นดาวดวงไหนอีกหรือเปล่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะ เช่นเคยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้สาระและบันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ